สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ มาพบกันอีกครั้งกับ Channel ทรีmagamE ครับผม อ่า วันนี้เรามีเกมใหม่นะครับ Blade and Soul จริงๆเกมมันก็ไม่ใหม่แล้วครับ มันมันหลายปีแล้ว แต่ว่าเปิดวันนี้ในไทยวันแรกครับ ผมก็เลยจัดคลิปมาให้ อ่ะ วันนี้นะครับจะเป็นคลิป Destroyer Solo Dungeon Dungeon ที่ผมจะลงนะครับ ก็นี่ หางน้ำตาลแดงไม่มีแดงนะฮะ อันนี้ผมเล่นมุก ก็คือด้วยความที่ผมไม่คนเป็นคนไม่ชอบตี้ไง แล้ว Destroyer เนี่ยมันเป็นอาชีพตัวแท้ง เพราะนั้นถ้าคนไหนแบบขี้เกียจหาตี้หรือชอบลุยเดี่ยวอะไรเงี้ย อาชีพนี้จะค่อนข้างเป็นปัญหาครับ ในการที่จะลงไปลุยบอส ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย จัดเลยดีกว่า จัดแบบ Solo Dungeon ให้ดู ก่อนอื่นผมจะให้ดูของผมก่อนนะครับ ว่าผมไม่ได้โกงของมาแต่อย่างใด ก็มี ขวานโง่ๆอันนึงนะครับ แล้วก็ชุดฮงมุนตาม quest อันนี้สร้อยคอเขามังกร ไม่รู้ว่าอันนี้ได้มาตามปกติกันหรือเปล่านะ ผมได้อันนี้มา ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ งอกง่อย แล้วก็เลเวลก็อย่างที่เห็นนะครับ เลเวลสิบหกนี่ครับ สังเกตจากเมาส์ เลเวลสิบหก ก็คือผมไม่ได้เก็บเวลเลย ผมเล่นตาม quest รับ quest มาตามปกติจนถึงตรงนี้ ไม่ได้แบบไปยืนตีมอนให้อัพเลเวลเล่น คือเล่นตามปกติอะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เล่นมาตามเนื้อเรื่องเรื่อยๆ ก็จะเลเวลประมาณนี้ครับ ตอนที่เจอบอสตัวนี้ ถามว่ามันพอไหมก็พอครับ แต่ว่ามันต้องใช้เทคนิคในการฆ่ากันหน่อย อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ไป อยู่ใกล้ๆนี่เองครับ วิ่งบนน้ำนิดนึง สังเกตว่าจะมีคนยืนรอหาตี้หน้าถ้ำเยอะมากนะครับ แต่เราจะไม่ตี้ครับ เราจะบุกเข้าไปคนเดียว ไปลุยกันครับ ก็ผมจะไม่เล่นให้ดูทั้ง dungeon นะครับผม
어 트랙 션 퀘스트 가 시 작되었습니 다.
จะเอ่อ น้ำย่อยนิดนึงช่วงแรก แล้วเดี๋ยวผมจะตัดไป เป็นบอสเลยนะครับ ให้ดู step นิดนึงว่าประมาณไหน ก็ ไม่ใช่คนที่เก่งนะครับ บอกไว้ก่อน แต่คือเล่นแบบพอเอาตัวรอดได้อะไรเงี้ย ที่สำคัญ lag ครับ ผมบอกก่อนเลย ถ้าเห็นผมเดินแปลกๆ ฟันแปลกๆ ก็ไม่ต้องแปลกใจครับ มัน lag ก็เปิดเซิร์ฟวันแรกครับ lag ได้เท่านี้ก็ถือว่าถือว่าดีแล้วนะ จากที่ผมผมเล่นบางเกมมาคือมันมันหนักกว่านี้มากอะผมเคยเจออะไรที่มันแบบว่าเล่นไม่ได้อะไรเงี้ย อันนี้ถือว่าแบบ โอเค เพราะตอนนี้เห็นว่าเปิดเซิร์ฟเจ็ดแล้ว หรือหรือเปิดเซิร์ฟแปดไปแล้วผมอาจจะไม่ไม่ได้ตามข่าว ผมเล่นอยู่ นัมโซยู ตอนเล่นบ่ายๆนี่ไม่ lag เลยนะฮะ พอสักสี่ห้าโมงเย็นนี่โอ้โห lag กระจาย อ๋อ แท็กติกก็ไม่มีอะไรมากครับ จับแล้วก็ทุบแล้วก็ทุ่มใส่ใส่ตัวอื่นครับ แล้วก็สับรัวๆ โอเคครับ เรามาฆ่ามาบอสกันเลย ง่ายๆครับ คุณไม่ต้องทำอะไรมาก คลิก ดูนะครับ ฟันครับ ฟันแล้วก็เดินออกซ้ายหรือขวาก็ได้แล้วแต่ถนัดครับ หลบ หลบไปเรื่อยๆ หลบข้าง แล้วก็สับ สับ สับ อย่างเงี้ยครับ พอมาหน้าหมดก็เดินต่อ เดินต่อ สับไป เอ่อ หวดไปครับ ผมแยกคำว่าหวดกับสับแล้วกัน หวด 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 พอมันลงโจมตีก็สับ เดี๋ยวนะครับ หวด หวดไป แล้วก็สับ สับ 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 แล้วก็หวด แล้วก็หวด คือมันไม่มีอะไรเลยนะอันนี้ แต่ผมจะบอกว่าตอนผมเข้ามาลุยรอบสองรอบแรกเนี่ย ผมตายครับ เพราะผมนึกไม่ทันนึกไงว่าทำอย่างนี้ก็ฆ่าได้ คือผมสู้แบบใช้ทุก skill อะ ทั้ง skill จับ skill ยก skill ทุ่ม skill stun skill ปั่น ผมใช้ทุกท่า สุดท้ายก็ อะไรที่เรียบง่ายครับ ดีที่สุด ไม่ต้องคิดเยอะ แถมแรงด้วย ประเด็นคือพอพอมันเริ่มใกล้ตายครับ เดี๋ยวมันจะวางไข่ ตรงนี้ผมก็เสียเวลาไปฟันไข่มันตั้ง ไม่ถึงขนาดฟันไข่อะ ผมใช้ skill หมุนไง ปั่นให้มันโดนทั้งไข่ทั้งแม่มันอะไรเงี้ย พยายามแบบกลัว เพราะว่าพอไข่แตกออกมา มันจะกลายเป็นลูกมันอะ ซึ่งลูกมันก็สร้างความรำคาญมากครับ ฆ่าก็ยาก แต่ถ้าเราใช้วิธีนี้นะครับ ลูกมันยังไม่ทันเกิดเลยมันตายก่อนแล้ว เนี่ย เพลินๆครับ หวดแล้วก็สับสับสับ เหมือนง่ายนะฮะ มาลองดูถ้าไม่ใช้วิธีนี้เหนื่อยครับ ตายแล้ว ยังไม่ถึงสองนาทีเลยครับ จากประสบการณ์นี้ทำให้ผมรู้ว่า เอ่อ บอสตัวอื่นๆก็อาจจะมีวิธีฆ่าที่ไม่ยากครับ เพราะว่าบอสตัวก่อนหน้านี้ผมก็ตายเหมือนกัน คราวนี้อย่าลืมกดรับของรางวัลก่อนที่จะออกนะครับ ไม่งั้นจะขึ้นอย่างนี้ครับ ก็ผมก็จะพลาดมาทีนึงแล้ว ต้องกดรับรางวัลก่อนครับ ไม่งั้นจะอดของนะฮะ เอ่อ เฮ้ย เดี๋ยวนะ หาไม่เจอซะงั้น เดี๋ยว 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 ตั้งสตินิดนึง โอเค อยู่นี่ครับ รับของรางวัลก่อนครับ จะมีให้เลือกด้วยนะครับ อ่า ยังไม่ใช่อันนี้ฮะ เดี๋ยวก่อน จะ
실용궁상 국무 결의 서신.
อันนี้สิอ่าเราต้องกดเลือกด้วยนะครับ ว่าจะเอาอันไหน
자네 덕분 에 고민거리가 하나 줄었네.
นี่ไม่งั้นจะกดไปไม่ได้ครับต้องเลือกอันนึง
내 기 력거리도 편히 갔을 거라 생각.
รับปุ๊บ ถึงจะออกได้ครับ จริงๆ มันก็ในแผนที่ยังขึ้นอะไรอยู่เลย แต่ก็ผมก็ไม่เจออะไรนะ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้ามีเทคนิคอะไรน่าสนใจก็เดี๋ยวจะเอามาทำเพิ่มเติมอีกนะครับ ถ้ามีอะไรที่อยากให้เราทำก็สามารถ request เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปบอสตัวอื่นๆ เดี๋ยวผมจะโซโล่ให้ดูอีกแน่นอนครับผม ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ